บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนะตัมมิกาเตสัพพสิทธิปสีเทวานาราปรเมสุราสิทธิปมาเจอินทาจจัตโรกาคัมภีรกกา สมุทาพุทุงกังคากาจาสัพพมชยปสิทธิวันตุเต ชยชยทอรณีทอรณีอุตติอุตตินาทีนาทีชยชยคโนตรณีไสนิไรไสเสนมุนพลนักซี ชยชยคาคัมภีนสมพินาเคตนาคีปีศาจบุตการีชยชยทุนิมิตโรคีชยชยสิงกีสุธาธามุขชาชยชยรุนุขชาสาตาชยชยจัมปาริราคันทกชยชยคัจกลตระสูหงเสียสิวะทีปา ชยชยรุนุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสตินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีทะเลธาชยา ชยชยธรณีสันตินาธาชยชยมังราดัญญาปะกะเคชยชยวิรุณกะเคชยชยสุร ปะกะเคสุรภูจเตชา ชยชยธรรมเมธนาคาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปฐวิงสัพพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพมสุรักโคชยชยนาโควิรุณโกรินปโกจันทิมาราวีอินโทจเวนะเตโยจกวิโรรุนโรปิจาคิวายโยจปุชโนกุมารโรรัตระตะโกอัตระสามาเทวสิทธิอสารโยอิชิโนสาวกาสัพพชยราโมพันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆตัสสะปโรชัยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยโสนติวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชยมังครัง เชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตยังมรัจจปาปิมาโตประเชโยองโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพัมมคณาเมสุโนเชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตยังมรัจจปาปิมาโตประเชโยองโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินนคณาเมสุโนเชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตยังมรัจจปาปิมาโตประเชโยองโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตา ชัยยตถาเทวนคณาเมสโนเชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตยังมรัจจปาปิมาโตประเชโยองโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณาเมสโนเชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตยังมรัจจปาปิมาโตประเชโยองโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตา ชัยยตถานานาคณาเมสโนเชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตยังมรัจจปาปิมาโตประเชโยองโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปัมมคณาเมสโนชยันโตพุทธยาโมเรสกยานานันทิวัตโนเอวังตวังวโยโหหิยันสุชยมังคะเรอปราชิตปัลเลงเสสีเสบติโมคะเรพิเสเกสวพุทธานังอคปโตปมุตติสุนัขตังสุมังคารังสุปปะตังสุขิตังสุขโนสมุทโตจะยิปปัมบันธรรมจาริสุปทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทกินังปทกินังมโนกัมมังปณิติเตปทกินังปทกินานิกตวานิบันตันเตปทกิเน เตธารัตถาสุขตาวิรุณาพุทธศาสเนโรคาสุขตาหุนตาสาสเพยติวิสุนันตุปนโตเยเทวาอสมิงทาเนตกาติกายุตาสตาหุนตุสุขตาหุนตุสัพพทารัคันตุสัพพสัตตานังรัคันตุชินาสาสนังยากจิพัฒนาเตสังสเพวุเรนตุมโนรภา ยุตการเรภวสันตุวสังวสาวรหกาโรคาจุปัตวาติสังวารันตุจะสัพพทากายสุขังจิตาสุขังหรันตุยะธาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาวาสวัตตินังวิหารติเชตวเนกปิทิกสาอารามอารามเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติตันเตติเตภิกขุภควันโตปัจจสสุงภควาอิทธโวจะอุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอุปัฏฐวาตถาคตานังติตาวาสตุธัมมติตาธัมมนิยมตา สัพเพสังขารานิจจาติตังตังตาโตปิสปุจติปิสเมติพุสตุเตวะมิสเปกวาติติเตเสติปันตเปติปันตเปติวิวารติวิวัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติ อุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอุปัฏฐวาตถาคตานังติตาวาสตุธัมมติตาธัมมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตังฆาโตปิสุปุจติปิสเมติ ปิสปุจิตวาปิสเมตวาติติเตเสติปันตเปติปันตเปติวิวารติวิวัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติ อุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอุปัฏฐวาตถาคตานังติตาวาสตุธัมมติตาธัมมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตวิสุปุจติ ปิสเมติปิสปุจิตวาปิสเมตวาติติกิติเตเสติปันตเปติปันตเปติวิวารติวิวัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมานิตาติ อิทัมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควันโตภาสิตังวิรันตุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถายติตังนานะวาคะเมยนะปฏิกังเขียนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรแม้และไม่พึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถติตามเมนันตปนัจจนาคตังสิ่งเป็นก็ได้ไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันจะโยตัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังตุปังตังวิทามุโหเย ผู้เห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในนิทานอย่างแจ่มแจ้งงานงานคอนแก่นขอบนพระภูมิการเช่นนั้นไว้อาชีวกิจมาทังโพชัญญามรานังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นหิโนสังรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผิดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมมีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงหโรตติตังทังเวปฏิกรตุติสันโตจิกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวด้วยความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีก็น่าชม บทสวดธรรมเม ธรรมสังเวคปัจเจกนะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันทุกข์เกิดขึ้นแล้วแก่ตายสัพเพธัมมานิจจาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่ใช่สังขารไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยืน ความ ทุวังมรณังความตายเป็นของไม่ยั่งยืนอสวังมายามริตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณังปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเราเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายเป็นของไม่เที่ยงวัฏฏะคุณยสังเวชอายังกายโยจิรังร่างกายนี้ไม่ได้อยู่ได้ตั้งนานอเปตัญญโนภาษากิมยาน ชุนโถนเขาทิ้งเสร็จแล้วที่เชสติจากเขานอนปฏิวิงซึ่งแผ่นดิน กระดิ่งกระดังอีวังประดุจดอกไม้ท่อนไฟน้องเฟือนิรตังหามยุบเนี่ยอนิจจาปรสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอปทวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ปชิตรานุชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเวทังอุปสมิสโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามริยาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะตายอยู่มริสุจับริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวังมริสามิแล้วก็อยากตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เรา บทสวดเมตตายังกินจียังกินจิกสุกุลกัมมังสพเพหิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนตุเยเทวาสมิงตาเนติกาติกาตาสตาหนตุสุขตันตุ ทุกขาพุจตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาพุจตุสพเพญาติกาสุขิตาหนตุทุกขาพุจตุสัพเพญาติกาสุขิตาหนตุทุกขาพุจตุสัพเพปิสาสเกสัพเพ เปตาสุขิตาหนตุทุกขาพุจตุสัพเพอาจาริยุปชายาสุขิตาหนตุทุกขาพุจตุ ทุกขาพุจตุ สัพเพอาจาริยุปชายาสุขิตาหนตุทุกขาพุจตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาหนตุทุกขาพุจตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาพุจตุสมิตินังสมิชันตโวนะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาคายาเทวตาสนิวิหารวาสนีทูเปโพธิตริงตริงตาธรรมทาเนนะพนตุปุชตาโสทิงโรติราวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจภิกโวสารามิกาธานะปสกาคามาจเทสานิคามาจะอิสลา สัปปามภูตาสุขิตาพนตุเตชาราภุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสสาตาปะโวตวากามิญญาณังธรรมวรังปฏิเตสัพเพปิตุกสักโรตุสังขยัง ตาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทาราจบุคราสังโฆหนตุสมุขวะตายะจะหิตาวะจะอัมเหรกตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัพพปุเรยมะตะอะธัมเมอริปเวติเตปัสสนาหนตุ สัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังเวชันโตกะเรเตโววสันตุวุติภาวายะสตานังสมิทางเมติงเมทนิงมาตาปิตาจัตตาชังนิจังรักขันตุสัพพทาเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาโยชนะคาถา เทวตาโยชนะคาถาทุกขปรานิทุกขาพยพทาปนิพยาโสกปตานิโสภาหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัพพนังปุญญสัมปตังสพเพเทวานุโมทันตุสัมปสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีสังรักขันตุสัพพทาภานภาวิราหนตุขัจจตุเทวตาคตาสุมังคลนาถา หนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสนติหนตุนิรันตรัง สัพพังสมหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสนติหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสนติหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกนันจะยังพระอันตาเชนะรักขัมตามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกนันจะยังพระอันตาเชนะรักขัมตามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกนันจะยังพระอันตาเชนะรักขัมตามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกนันจะยังพระอันตาเชนะรักขัมตามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกนันจะยังพระอันตาเชนะรักขัมตามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกนันจะยังพระอันตาเชนะรักขัมตามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกนันจะยังพระอันตาเชนะรักขัมตามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกนันจะยังพระอันตาเชนะรักขัมตามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกนันจะยังพระอันตาเชนะรักขัมตามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมชนนีหลวงผู้เสด็จสรรคาใดขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงประสิทธิ์สิริมงคลให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตที่มั่นคง เป็นสัมมาอาชีพชอบธรรม คำว่าไม่ไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาธุในการบุญกุศลครั้งนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพร้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุพระมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ ฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ